มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักเทคนิคของบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงค์นะครับบอกเลยว่าแนะนำมาสองตัวนะครับตัวแรกนั่นคือตัวของสมบูรณ์แอดวานซ์หรือว่า Z นั่นเองหรือว่า เอส เอ ที วันนี้ต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าเป็นจังหวะเก็งกำไรนะครับให้แนวรับที่ยี่สิบบาทแนวรับถัดไปที่สิบเก้าบาทสี่สิบสตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดบาทสามสิบสตางค์ถ้าเกิดผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่ยี่สิบสองบาทสิบสตางค์วันนี้ราคาหุ้นของสมบูรณ์แอดวานซ์ปิดที่ยี่สิบบาทเจ็ดสิบสตางค์เพิ่มขึ้นสิบสตางค์ที่เป็น ศูนย์จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ แซมแซบสองนะครับที่คุณอภิวัฒน์แนะนำถึงตัวของท็อปหรือว่าไทยออยล์นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าอยู่ในรอบฟื้นตัวนะครับให้แนวรับที่ห้าสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้าสตางค์แนวรับไปที่ห้าสิบสามบาทยี่สิบห้าสตางค์สำหรับแนวต้านนะครับอยู่ที่ห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์ถ้าเกิดว่าผ่านไปได้เจอกันต้านหน้าที่ห้าสิบแปดบาทเจ็ดสิบห้าสตางค์วันนี้ราคาหุ้นของท็อปหรือว่าไทยออยล์ปิดที่ห้าสิบห้าบาทยี่สิบห้าสตางค์นะฮะเรียกว่าเพิ่มขึ้นเจ็ดสิบห้าสตางค์คิดเป็น หนึ่งจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้นะครับเรียกว่าถ้าเกิดชื่นชอบฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook หุ้น Inside แล้วก็ช่อง YouTube หุ้น Inside ถ้าเกิดอยากติดตามข้อมูลข่าวสารแบบ เรียลไทม์นะครับสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์หุ้น inside ดอท คอม รายการกล้วยหอมกับกูรูนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในปีหน้าสวัสดีครับผม